ไม่นานมานี้ค่ะ รัฐบาลสหรัฐได้เพิ่มรายชื่อบริษัทจีนอีก 3 แห่งลงในบัญชีดำห้ามนำเข้าสินค้า โดยอ้างว่ามีส่วนพัวพันกับการบังคับใช้แรงงานชนกลุ่มน้อยอุยกูร์ในภูมิภาคซินเจียง สะท้อนสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนยังอยู่ในวังวนเดิมๆ
Y WORLD
ตามประกาศที่กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐ หรือ DHS เผยแพร่ลงเว็บไซต์เมื่อวันอังคารที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา บริษัทจีนที่ถูกอเมริกาขึ้นบัญชีดำคราวนี้ได้แก่ 1 ค่ะ ดองกวน Oasis Shoe ซึ่งเป็นผู้ผลิตรองเท้า 2 ซินเจียงเชิญหัว Coal and Electricity ซึ่งเป็นผู้ผลิตอลูมิเนียมอิเล็กโทรไลซ์และ 3 ค่ะซานตงเหมยเจียกรุ๊ปหรือลี่เจ้าเหมยเจียกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทผลิตอาหาร ในคำแถลงของ DHS ระบุด้วยค่ะว่ามาตรการเหล่านี้ DHS ได้เพิ่มการตรวจสอบสินค้าประเภทอาหารทะเลอลูมิเนียมและรองเท้า ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของซินเจียง และเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่ได้มาจากการบังคับใช้แรงงานจะถูกกีดกันออกจากตลาดสหรัฐ ปัจจุบันนะคะมีบริษัทจีนจำนวนมากที่ถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำภายใต้กฎหมายอุยกูร์ Forced Labor Prevention Act ซึ่งมุ่งจำกัดการนำเข้าสินค้าจากผู้ผลิตที่สหรัฐเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการล้างเผ่าพันธุ์ชนกลุ่มน้อยอุยกูร์ในภูมิภาคซินเจียงทางตะวันตกของจีน ภายใต้ข้อกล่าวหาที่ว่าทางการจีนสร้างค่ายกักกันบังคับใช้แรงงานชาวอุยกูร์และมุสลิมกลุ่มน้อยอื่นๆในซินเจียง แม้รัฐบาลปักกิ่งจะปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้มีเรื่องเหล่านี้มาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ด้านหลิวเผิงหวีโฆษกสถานทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันดีซีก็ได้มาตอบโต้ความเคลื่อนไหวล่าสุดของสหรัฐโดยทันทีว่าข้อครหาบังคับใช้แรงงานในซินเจียงนั้น เป็นเพียงความพยายามสร้างเรื่องโกหกโดยกลุ่มคนที่ต่อต้านจีน และถูกนักการเมืองสหรัฐใช้เป็นเครื่องมือเพื่อบ่อนทำลายซินเจียง และขัดขวางการพัฒนาของจีน หลิวยังได้วิจารณ์อีกนะคะว่ากฎหมายอุยกูร์ Forced Labor Prevention Act ของสหรัฐ ไม่เพียงแต่จะละเมิดสิทธิมนุษยชนของชาวซินเจียง แต่ยังบ่อนทำลายห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมของโลก และระเบียบการค้าสากลด้วยค่ะ ย้อนไปในร่างกฎหมายป้องกันการบังคับใช้แรงงานชาวอุยกูร์หรืออุยกูร์ Forced Labor Prevention Act นั้นเกิดขึ้นจากความเห็นของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น 428 ต่อ 1 เสียง เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2564 โดยมีประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมายค่ะ โดยกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นบนสมมุติฐานที่ว่าสินค้าทั้งหมดจากภูมิภาคซินเจียง ถูกผลิตขึ้นจากชาวอุยกูร์และชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ที่อยู่ในค่ายกักกันของจีน แม้จีนจะยืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าไม่ได้มีการละเมิดสิทธิชนกลุ่มน้อยในซินเจียง แต่สหรัฐและองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนหลายแห่ง ก็ยังคงกล่าวหาปักกิ่งว่าดำเนินการทำลายล้างเผ่าพันธุ์คนที่นั่นอยู่ไม่จบไม่สิ้น อันที่จริงแล้วนะคะ หากให้พูดตามเนื้อผ้าแล้วนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในสงครามการค้าระหว่างอเมริกายุโรปปะทะกับจีน โดยนำเอาประเด็นแรงงานทาสชาวอุยกูร์มาผูกโยงแบบไม่เลิก แต่สุดท้ายฝั่งจีนเองก็ไม่ยอมให้ถูกกระทำพร้อมตอบโต้กลับอย่างดุเดือดประมาณว่า ถ้าแบรนด์ไหนหรือใครกล้ากล่าวหาจีนในประเด็นนี้ ก็ไม่ต้องมาทำการค้ากันอีกเลย
Y WORLD.